ผมอยากจะฝากถึงอาจารย์เดชา อาจารย์เดชาเนี่ย เวลาพูดออกสื่อเนี่ยนะครับผมขอร้องเลยครับนะ ถ้าไม่พูดจะดีกว่า เรื่องตำรวจจะฟ้องผม อีกหลายคดี ผมบอกอาจารย์เดชาหลายครั้งแล้วว่า ต่อให้ตำรวจจะฟ้องผมอีก100 คดีผมก็บอกญาติ ผมนักรบโรนิน เจอแม่งมา300 คดีแล้วจะโดนอีกสัก100 คดีจะเป็นไรไป นะ เพราะ21 คดีไอ้21 คนแพ้ผมแล้วมันก็น่าอายขายขี้หน้าแล้วตำรวจ21 คนลุมอัจฉริยะคนเดียวแพ้คดีผมมันก็น่าอายขายขี้หน้าแล้วนะอันนี้บอกให้รู้ นะ สอง อาจารย์เดชาบอกผม ได้รับข้อมูลจากDSI ว่าไม่มีพยานหลักฐานใดเลยที่จะสามารถแก้ไขคำฟ้องหรือทำได้ ผมอยากจะบอกอาจารย์เดชาว่า พอเหอะ จิบไวน์ไปดีกว่าอย่ามาพูดเรื่องแตงโมเลยเพราะว่า อาจารย์เดชาเนี่ย เรียนตำราคนละเล่มกับผม นะ ผมไม่ได้เก่งเหมือนอาจารย์เดชาจบนิติบัณฑิต ผมไม่ได้เก่งอาจารย์เดชาเป็นทนายความผมเป็นทนาย แต่ผมก็มีครูบาอาจารย์ ที่เป็นทั้งผู้ว่าสา ที่เป็นทั้งอัยการ ที่เป็นทั้งนักกฎหมาย นะครับ จำนวนมากที่เป็นที่ปรึกษาของผมรู้ว่าควรจะต้อง ทำคดีแตงโมอย่างไร ที่จะ ดำเนินคดีกับเจ้าที่รัฐ ดำเนินคดีกับพยานเท็จ ดำเนินคดีกับพยานปั้นหรือดำเนินคดีกับคนเรือ จะด้วยกฎหมายข้อใด นะครับกฎบัญญัติของกฎหมายอย่างไร ไม่ใช่ผมไม่รู้กฎหมาย ก่อนที่ผมจะมาทำคดีกับDSI เนี่ย ผมได้มีการคุยกันแล้วว่าจะใช้กฎหมายใดกับคนบนเรือ กับผู้ที่เกี่ยวข้องกับคดีนี้ ในการสร้างหลักฐานเท็จในการเอื้อประโยชน์ให้คนบนเรือในการสมยอม นะครับ นะไม่ใช่ว่า อาจารย์เดชาเนี่ยเป็นทนายโจทก์ของคุณแม่ ควรจะให้กำลังใจอัจฉริยะมากกว่าที่จะมาฝากน้องแม็กช่อง8มาบอกผมว่าตำรวจเขาจะฟ้องผมอีกเยอะ ผมบอกแล้วไงว่าชีวิตผมบั้นปลายก็คือไม่ติดคุกก็ตายนักรบโรนินวันแรกที่ผม เข้าพบผู้ใหญ่ระดับประเทศ นะเอาเล่าให้ฟังเลย10 กว่าปีก่อน วันแรกที่ผมพบผู้ใหญ่ระดับประเทศ ท่านได้บอกผมว่า ไปตั้งชื่อชมรมที่เหลือกรรมมา ตอนนั้นผมยังไม่รู้เลยผมจะตั้งชื่อชมรมว่าอะไร นะ ผมก็ไปพบ อาจารย์สุวิทย์บุตรพิงค์กับพี่พจน์สุขเมืองที่เสียชีวิตไปแล้วใน FM 99 ผมไปถามว่า ท่านผู้ใหญ่เนี่ยให้ผมตั้งชมรมเพื่อช่วยเหลือคนยากจนเนี่ย นะ ที่ไม่ได้รับความเป็นธรรมต่ออำนาจรัฐเนี่ย จะตั้งชื่อชมรมว่าไง ผมไปพบท่าน2 ครั้ง พอผมบอกว่าผมจะตั้งชื่อชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม ท่านบอกเออ ดี ท่านบอกผมเลยว่า ท่านไม่มีสตางค์ให้นะ และสิ่งที่ผมทำเนี่ย ต้องยอมรับนะ ว่าตายได้ 1ตายได้ 2ไม่มีสตางค์ให้ 3ติดคุก ท่านบอกผมเมื่อ10 กว่าปีก่อน ท่านถามผมว่า พร้อมจะสละไหม ผมตอบท่านว่า ชีวิตผม เป็นของท่านแล้ว พร้อมที่จะสละชีวิตเพื่อชาติบ้านเมืองเพื่อแผ่นดิน ผมลงทำชมรมวิทยากรรมตั้งแต่ปี 2555 จนถึงปัจจุบันนี้ ผมเฉียดคุกหลายครั้ง ผมเฉียดคุกนี่หลายครั้งเลย ด้วยความอ่อนประสบการณ์ ด้วยความที่แบบ ยังไม่เก่งกฎหมาย จนผมต้องขยัน เพราะผมถูกฟ้องครั้งแรกเลย โดยบริษัทซิมการ์ดไอ้บริษัทซิมการ์ดโทรศัพท์มือถือ ท็อปอัพทูริส ผมจำไม่เคยลืมเลย ครั้งแรกเลยผมไปช่วยชาวบ้าน กล่าวหาว่าท็อปอัพทูริสฉ้อโกงอย่างนั้นอย่างนี้ ผมก็ไปช่วยปรากฏว่าผมโดนท็อปอัพทูริสฟ้อง7 คดีครับ โอ้โหคดีเดียวก็อ้วกแล้วโดน7 คดีตอนนั้นมือใหม่เลยหัดขับเลย ทำงานไม่ถึง3 เดือนเลยหลังจาก เข้าไปรับคำสั่งมา เวรละกู ติดคุกแน่ ก็โชคดีครับ เจรจาสำเร็จ ตอนธุริสถอนฟ้องให้ ตั้งแต่วันนั้นถึงวันนี้ผมถึงมีชีวิตรอดมาถึงทุกวันนี้ ผมถึงกล้าพูดว่า ผู้ใหญ่ของผมเนี่ย ใหญ่กว่าผบ.ตร.ผมบอกให้เลยว่า ชีวิตผมสละแล้วเพื่อแผ่นดินผมเนี่ยทำ นะดวงตาผมไตผมร่างกายผมสละให้สภากาชาดไทยสละให้โรงพยาบาลไปหมดแล้ว วันไหนผมถึงแก่เวลาที่ภารกิจแล้ว ผมก็บอกภรรยาผมกับลูกผมแล้วว่าก็ใครอยากได้ตาก็ให้เขาไปใครอยากได้ไตก็ให้เขาไปใครอยากได้อะไรในร่างกายเราให้เขาไปเลย ไม่ต้องไปหวง แล้วก็เอาร่างผมเป็นครูใหญ่ให้กับนักศึกษาแพทย์ นะเสร็จแล้วก็มาจัดงานศพให้ผม3 วัน เผาแล้วก็ลอยอังคารไป นะครับแค่นั้นเอง ไม่ต้องไปอะไรมากเพราะชีวิตเรา ถือว่าได้ทำความดีเพื่อชาติบ้านเมืองเพื่อแผ่นดินเพื่อคนยากคนจนมา10 กว่าปี นะครับ ผมถือว่า มีความสุขแล้ว ก่อนที่ผมเนี่ยจะถูกศาลตัดสินจำคุก2 เดือน ผมอยากเล่าให้ทุกคนฟังนะ ครอบครัวผมเนี่ยอยู่กันแบบมีความสุขทุกอย่าง ไม่เคยมีปัญหาเรื่องครอบครัว สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย ผมรู้ล่วงหน้าว่าผมจะโดนศาลตัดสิน ผมบอกให้เลยผมรู้ล่วงหน้าว่าผมจะโดนศาลตัดสิน ผมเครียดมากบอกทุกคนเลย ที่ผมไม่ไลฟ์ไม่อะไรผมเครียดมากเพราะอะไรเพราะว่าหนึ่ง ผมคิดว่าโอ้โหทำไมโลกมันโหดร้ายกับเราขนาดนี้วะ ภรรยาผมเนี่ยนะ ปกติจะไม่ค่อยมาคุยกับผม นะครับเพราะว่าเราจะอยู่กันคือเขามีหน้าที่ดูแลลูกผมมีหน้าที่หาเงินผมมีหน้าที่ทำงานช่วยเหลือสังคมภรรยาผมก็จะเป็นผู้ช่วยในการพิมพ์เอกสารอะไรต่างๆแล้วก็ดูแลสำนักงาน แฟนผมต้องมาให้กำลังใจผม1 ชั่วโมงเต็มๆเมื่อวานนี้เป็นวันที่เรา นัดครอบครัวไปทานข้าวกัน15 ปีที่ผ่านมา ผมกับภรรยาผมเนี่ยถ้าไม่ใช่วันหยุดราชการนะหมายถึงว่าไม่ใช่เทศกาลปีใหม่ไม่ใช่ตรุษจีนหรืออะไรนะครับ แทบจะไม่ได้กินข้าวพร้อมกัน เมื่อวานนี้ได้มีการนัดกันก่อนแล้วว่า ไปทานข้าวกันไหมแฟนผมเป็นคนชวนนะ ไปทานข้าวกันไหมพ่อนะ นี่คือสิ่งหนึ่งที่ ผมอยากบอกทุกคนว่า ผมถูกกระทืบเนี่ย ผมไม่ซีเรียสหรอกครับ ใครอยากกระทืบกระทืบไปแต่อย่างน้อยสุดคือ ผมมีภรรยาผมนะครับกับลูกผม ให้กำลังใจผมก็พอแล้ว นะ แค่นี้แหละนี่คือสิ่งที่พวกผมอยู่กันมาแบบนี้ทั้งชีวิต เราไม่จำเป็นต้องให้อาศัย โซเชียลมีเดีย นะที่กระทืบผมกระทืบไป ผมไม่ได้ขอใครกิน นะครับคดีแตงโมเนี่ยนะครับ มีคนด่าผมเยอะมึงก็เรื่องเก่าๆ3 ปีมึงก็เล่าเรื่องเก่าๆแต่ผมบอกทุกคนว่า บางเรื่องผมพูดไม่ได้ บางเรื่องเนี่ยเป็นหน้าที่ของDSI แต่ผมยืนยันต่อพี่น้องประชาชนคนไทยประเทศว่า คดีนี้มีคนโดนดำเนินคดีแน่นอน และผมยืนยันได้ว่า ไม่ต่ำกว่า30 คน